ผมอ่ะวันนี้มีอีหยังมาจะนำเสนอ เพื่อนเมาค้างอ่ะเฮ้ย
จุดจบสายอ่อน
มึงมึงแน่มึงแน่จุดจบสายแข็งอะ
จบสายแข็ง
มันสิเป็นจังไดอ่ะมึงแน่
อ่ะเฮ้ย
บอกแล้วอย่าห่าวอย่าห่าวอ่ะเฮ้ย
อย่าห่าวอ่ะบ่ฟังอ่ะเฮ้ย
แน่
อย่า
แน่
อย่าสิปาด
จัดไปลั่นกลัว จัดไปลั่นกลัว
จัดไป CEO ลานปวง ไอ้บอกแล้ว อย่าห้าวก็บ่เชื่อฟัง
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ใจรับบ่ได้
อ้ายรับบ่ได้อะหมู่อ้ายคือสิเป็นจังซี่อย่าเกาอะมันสิทรมานหมู่คือเป็นจังซี่นี่แหละ มันคือ perfect มันคือหล่อหมู่บ่มีวันขี้ฮ้ายอะ
มึงคือว่าเบา
มึงเว้านี่
มึงเว้ากับอ้ายแน่
งอนงอนงอนเบิ่งตา
ยังงอนสิ
จุ๊บเลยนะก่อนจบอะ
พอแล้ว